ยายดาวข่าวอีหยัง
ข่าวอีหยัง
เอาล่ำน้ำยายแน่งู อุ้ยงูตาหักเนาะ สวัสดี อยู่ดีมีแห้งกันบ่ซุ่มสู่ซุ่มคุณผู้ชมนั่นอันคันบ่มีแห้งนั่นกวักมือเอิญมาทางนี้กวักมือเอิญมาหนีมาหนีมาเบิ่งยายดาวข่าวอีหยังเนี่ยเพราะว่าคันเบิ่งแล้วเจ้าสิมีแห้งเอาคือว่าจังสันก็ว่าจังสันแล้วเนาะ ให้งูนวด มันมีอีหลีเด้คันเจ้าให้งูนวดนี่เจ้าสิมีแห้งเฮ้ยคือว่าจังสันมันเป็นไปได้อยู่ตีนี่มันเป็นไปแล้วนี่เห็นบ่นี่ให้งูนวดแต่ว่าหลายคนตกใจมันก็เป็นตาย่านแท้เป็นตาย่านอยู่แต่ว่าอันไทยฟิลิปปินส์แล้วว่า มันคลายเมื่อยเพิ่นว่ามันทำให้เฮาย่านงูน้อยลง แม่นบ่ก็สิย่านคือเก่าจ้ะเนาะคือตอนแรกนี่เขาเจ้าเอางูมาทดลองให้นักท่องเที่ยวนี่อันนอนให้งูมันเลื้อยไปเรื่อยมาจังสิก่อน นักท่องเที่ยวเพิ่นว่ามันก็ดีเท่าล่ะเจ้าของงูก็เลยว่าก็เฮ็ดเป็นบริการไปเลย นวดงูเพิ่นว่านวดงูนี่อันคันตีเป็นเงินไทยนี่190 บาท30 นาที ก็คืออยู่ได้ล่ะสำหรับการสัมผัสประสบการณ์ใหม่เห็นหรอ <laughs> แต่ว่าคนไทยว่าท่านมีเด้อแต่ว่าอันคุณหมอฟิลิปปินส์เพิ่นว่า ระวังนะเด้อเพราะว่างูนี่มันก็เป็นสัตว์ป่าเนาะคันมันสิหัดเกี่ยวเฮาเข้าจังสิหัด กินเลยมันก็เป็นไปได้อย่าสิไปหาเห็ดเล่นเด้อยายก็เอามาให้เบิ่งซื่อๆมันอยู่ต่างประเทศเนาะอ้าว บ้านนี่ บ้านเฮานั่น ไผว่าอันวันอาทิตย์เหลือวันอยู่หนึ่งวันไปศาลพระการบ่ไปเบิ่งลิงแต่ว่าฉันเจ้าไปเบิ่งลิงเจ้าระวังในเด้อมันสิลอยหน้ากากอนามัยเจ้าเด้มันบังคับเด้ อีหลี
ให้มันเอาแมสไปอ้วน มันจะเอาแมส ลองให้มันดึงดิ ให้มันเอาแมส
เอ้ย ลิง
มันจะเอาแมส
เจ้าคือดื้อแท้เจ้าคือนิสัยบ่ดีแท้ไปหากลุ่มคนที่อยากได้แมสข้าเจ้าหน้ากากอนามัยข้าเจ้านั่นเจ้าก็คือบอกคือบ่บอกดีๆคือบ่นบมือขึ้นจังซี่
ให้มันเอาแมสไปอ้วน มันจะเอาแมส
ผมขอหน้ากากอนามัยหน่อยคร
ลองให้มันัดึงดิ
บ บอกดีๆจังซี่เขาก็สิให้ตัวคือไปโค้มข้าเจ้าแล้วก็ เอาไปกดดันโอ้ยเห็นบ่ลิงอยู่ศาลพระการนี่สิไปล้อเล่นน้ำมันเด้ไปเที่ยวได้อยู่แต่ว่าระวังเจ้าของแน่เด้อคลิปนี้มาจาก TikTok ว่าจะเพิ่นเนี่ยอยู่ดีมีแห้งบ่ <laughs> ยังดีอยู่เนาะให้รีบไปเถอะเนาะหน้ากากอะเนาะ ให้ลิงไปซะไผไปเที่ยวเนี่ยให้ระวังให้ดียายเคยไปเที่ยวแล้ว เอาถุงกับแก๊บเนี่ยถือของเต็มแล้วก็ย่างพาลิง นี่มันมากรีดเอาถุงอันง่ายหอดรถละเหลือแต่ถุง ของเต็มซะเต็มซ้ายอยู่ทั้งหลังของหายเบิดเลยสู่ระวังเด้อแต่ว่าบางตัวมันก็น่ารักเด้อไปเที่ยวได้เด้อตอนนี้ลิงกำลังฮอนไปเอาขนมให้มันแน่ไปเอาน้ำเย็นให้มันแน่มันก็สิม่วนอยู่นี่แต่ว่าระวังสิแนวนี้มันเป็นตาย้านโอ้ยเอาเสาร์อาทิตย์ดีไผไปเที่ยวไสแน่ไล่มาบอกเนี่ยไล่มาบอกเนี่ยอันใดมันม่วนอันใดอยากฮู้อันใดอยากให้ยายเว้าข่าวให้ฟังนั่นบอกมาแน่เด้อ ไปก่อนเด้ออย่าลืมเด้อาทิตย์หน้าเด้อ เสาร์อาทิตย์คู่กัดสะบัดข่าวมาพ้อยายอีกเด้อยายไปก่อนเด้อ ยายดาวข่าวอีหยัง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กัดสะบัดข่าว
ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่าลืมนะครับสามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับ